เปิ้ลเลยสามพัน
เขาเอาขายทุกทุกมื้อเลยป่ะ
ทุกมือวันนี้
ทุกมื้อ
มีตลอด
มีตลอดอ๋อ
ข้าวเหนียวบ่
อันนี้ของยายเฮ็ดเฮ็ดยังไง
ฮะ
เฮ็ดยังไงมีมีชิ้นยัง
อันซีนหมูทอด
ชิ้นหมู อันนั้น
อันนั้นอันนี้ห่อส้ม
ห่อส้ม อันนี้
เจียวเห็ดจริง
คั่ว
เห็ดบ่
อันนี้คั่วปลาคั่วไข่ปลา
เจียวเผ็ดน้อยเลย
ปึ๊บอันนี้คั่วไข่ปลา
อันนี้หมกไข่ปลา
หมกไข่ปลา
ไข่ตา
เออออกส้มๆนิดนึง
เจ้า
อืม
ไข่ปลา
อันนี้แหละ
อันนี้เห็ดแจ่วเห็ด
แจ่วเห็ด
แจ่วเห็ดตาบ
แจ่วเห็ด
ยัง
ยังไม่รู้นะบ้านนี้บ้านขายอาหารสุก
ขอบใจหลาย
ไอ้นี่แด้เขาเอิ้นยังไม่ใหญ่นะ
เด้มันมันย่างปลาแห้งมันจะ
ปนปลาปนปนเอาเอาปลาปน
ปลาคอ
ปลาคอ
ปลาคอกบ
แล้วปลาปลาช่อนเดี๋ยวบ่เอามาเฮ็ดบ่
ปลาช่อนมีแต่ออก
ฮะ
เฮ็ดออกออกแล้วเฮาใส่ข้าวเบือจักน้อย
อ๋อปลา
อันนี้เฮาไปต้มต้มแล้วเรามาจิ
ภาษาปากภาษาไทยปลาช่อนกับปลาคออันเดียวกัน
ปลาช่อนหรือคือปลาโค
อืม
คือเดียว
บ่แต่งได้ก็ต้องเอาวิ่งซ่อนเอาอยู่แล้วเนาะจับบ่ได้หรอกปลาคอก็ต้องเอาวิ่งซ่อนเอา
นั่นแล้ว
อันนี้ แล้วอันนี้เด้อปกติลาวเขามักยางเนาะโอ้ยไปอยู่ปากเสยางยางแล้วก่อน
ซับซับ
บ่แม่นสับที่เอาน้ำดับใส่ไฟมันลุกบึบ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 อะควันจังนะ อันนี้ปนปนปลา
ปนปลากด
โอ้โอ้ปลากดปลากดอืมหายากนะปลากดอะเนาะ
อันนี้เจ้าหน่อส้ม
แจ่วหน่อส้มแจ่วหน่อส้มก็คือแจ่วหน่อไม้อ่า
เจ้าหน่อไม้ส้ม
อันนี้หลาม
อันนี้อ้อหลามปลาแห้งปลาคอ
เอ อ
ปลาช่อน
นี่เฮียตีเชียงคานต้องเอาสูตรนี้ไป นี่ของจริง อยู่บ้านประตูนั้นอยู่เชียงคาน หลามไปไปก็กินแตะหลาม คล้ายๆว่าเอาสูตรจากทางนี้ไปอืมอันนี้หมกไข่ปลาเนาะนี่เด้อ
คั่วหลอน
ฮะ
บัวลอนใส่นอ
อืมใส่นอ นี่เด้ออันนี้ผักอย่าง
ซุปผักแวน
สุปผักแวนอ๋อสุปอันนี้ไข่
ไข่สด
ไข่สด
ไข่บำรุง
ไข่ไก่ลาด
อ๋ออันนี้ไข่ไก่ลาดนะ ฝักได้ฝักได้ อันนี้หมกอย่างน้อยนะ
มกเกีย
มกตัวเจีย
ตัวเจีย
ตัวเลี้ยงน้อยดำ
อันนี้ อันนี้
นึ่งปลา
นึ่งนึ่งปลาคอ
นึ่งปลาคอ
ตลาดของเขานี่เขาเอิ้นตลาดยังไงนะ
บ้าง ข้างข้าวเขาเอิ้นอยู่เนาะ
อืม
ไทยเขาเอิ้นข้างข้าว
คนไทยก็
เมกะ
อันไทยเขาเอิ้นตัวข้างคาวเกียหั่นนะ
หมกข้างข้าว
โอ้ยเกียร์บ่นะหมกเกียร์บ่โอ
ลาว อ่า เออ้
หมกข้างขาว
เขาเอิ้นเกียเขาเอิ้นข้างข้าว
อืม ข้างขาว
เขาเอิ้นบ้านสว่างนี่อ่ะ
อืม
ขุมวัดกลาง
อืมคุ้มวัดกลางเนาะ
ขุมวัดกลางบ้านสว่างวังเวียง
ผมมาเป็นรอบที่สองละ อ่า ถือเป็นร้านค้าชุมชน บ้านสว่าง
บ้านสว่าง
บ้านสว่างวัดกลาง
วัดกลาง
มันมี อาหารพื้นบ้านของ
อาหารพื้นบ้านของวังเวียง
บางเวียง อร่อยครับ ที่นี่เขาบอกว่าไม่ ไม่มีอ่าเคมีเนาะ
โดย
ไม่มี
เออ
ปากเนี่ย
เคมี
เป็นผักล้วน
เกียนะ
ธรรมศาสตร์
ธรรมชาติผักไผ่
ๆที่มานั่งอยู่ก็เห็นคนแวะมาซื้อเยอะแยะ
ซื้อผักแวนไหม สั่งซื้อผักแวน
ผักแว่นปกติเออ บ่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 เคยบ่เคย
ขนาดนี้เอาไป
เป็นผักแว่นเนาะ
สู้ คือมันมันบ่ว่าเนี่ยไทยที่เดินคือเดียวเลย เขาผู้ชุบผักเขาบ่เคยเอ็ด
นี่แสดงว่า บ่เหลือจากมือเนาะต้องเบิดเนาะพอเบิ่งนี่เบิ่งนะ
มือไปที่สี่ละมือได้ขายมือบ่ได้ขายฉันแล้ว
อืม
มือบ่ได้ขายก็ของอาญา
อืม
อันนี้ว่านี่เออข้าวเหนียวก็คือกัน
ดู ดูสินค้าวันนี้อ่าดูพวกอาหารก็คงจะหมดนะเพราะว่า อ่า เห็น คนมาแวะซื้ออยู่ตลอด อันนี้ มะเผ็ด
แจ่วมะพริก
เจ้าพริกอืม อยู่โรงพยาบาลมีแจ่วนั่งอ่ะ มะเผ็ดใส่กับนั่ง
เอ็ดอันนั้นน่ะเจียวหวานเจียว
เกียบอง
เจ้าบอง
บอง
เจ้าบอง
เจียวบองมักเผ็ดใหญ่ จะไปต้มหนัง ต้มกัน
นี่ก็เป็นร้านค้าชุมชน ผมมาคราวก่อนเมื่อสองปีที่แล้ว เอ๊ะตรงตรงนี้เป็นอย่างสหกรณ์หรือไม่ยังอ่ะ
อันที่แรกธนาคารเก่า
อ๋อ บริเวณคราวก่อนนี่มันอาศัยนั่งธนาคาร ก็ตามรอยอดีต นี่คนไทยคนไทยคนลาวนี่แยกไม่ออก เพราะว่า
เจ้าป้าคือคนลาวเนาะ
เรามา เขาบอกว่าก่อนประวัติศาสตร์เนี่ย ไทยเฮาเป็นบ้านเดียวกัน ก่อนประวัติศาสตร์นะมันก็เลยเว้าคือกัน ในโลกนี้มีไทยเฮาเนี่ยเว้าคือกัน
มาจากบ่อนเดียวกันอพยพมาได้ลาวไทยมา
อืมมาจากวันเดียว เว้ยเขาบอกอพยพหรอกเขาก็เป็นลาวเขาเป็นไทยเนี่ยเนาะ
ม่วนเข้าหา
คนอีสานลาวไทยคือกันหมดป้าคือกันหมด
พวก อืม อ่าเขาเขาก็ว่าว่า
เอาศาสนาพุทธก็มาจากบ่อนเดียวกัน
เขาอพยพแล้ว วังเวียงในช่วงนี้อาจจะ
เรียงเนี่ยเป็นคนสื่อ
คนอาจจะ ชาวต่างชาติอาจจะมาน้อยเพราะมันไม่ไม่ใช่
บริการ
ช่วงหน้าท่องเที่ยวผมเคยมา ครั้งแรกก็ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เมื่อก่อน
ไม่แท้ๆของเราคือเม็ดครึ่ง
จะเป็น ชุมชนเดิม
แค่กระปุกแมทเครื่อง
สมมุติไม่เท่าหันเม็ดหนึ่งสี่สองคน
ๆแต่ปัจจุบันนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวหนึ่งในสี่ของ ประเทศลาวไม่ว่าจะเป็นหลวงพระบางวังเวียง
เอาไปคุณเหลือ เขาคุณเหลือ
แล้วก็ที่ นครเวียงจันทร์ปากเซ เขาบอกคนเกิดอยู่ หลวงพระบางวังเวียง นครเวียงจันทร์ ปากเซเป็นคนมีบุญ เพราะว่ามีนักท่องเที่ยวเป็นสร้างรายได้ให้กับประเทศอันดับต้นๆ